ปาดโธ่ ปลาคือหยังพี่น้อง ปลาเด้อพี่น้องเด้อนั่นเด้อ ปาดโธ่ คือเหมาะคักแท้ เนี่ย ปลาไม่ดี กราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบที่เคารพรักทุกๆ ท่านครับ สู่ผู้สู่คนเด้อ พี่น้องทั้งใกล้ พี่น้องทั้งไกล ต่างประเทศและในประเทศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่านั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สู่หม่องสู่บ่อนเนาะ สู่แก่สู่มุมเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่าวแดก บ่าวแดก Channel เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดก ดอแอกกอแดกน่ะ แดกเด้อครับพี่น้องเด้อ มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นบ่ได้มาพบพี่น้อง คิดฮอดพี่น้อง ตั้งแต่วันที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 โอ้ มื้อนี้ก็ 5 ที่ 6 แล้วพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอด ยากภารกิจพี่น้อง ภารกิจบ่าวแดกก็เห็นบ่ หนองสระเห็นบ่ อันสะอาดสะอ้าน เอ้า อย่าว่าระยะห่าง บาดนี้มาได้เวลาแล้ว โอ้ย บ่ได้พบพ้อพี่น้องหลายมื้อแล้ว จักสิเฮ็ดหยังเลอะๆ ละๆ งะๆ เงอะๆ แล้วเติมน้ำยาก่อนขั้นแรก เอ้า จักสิว่ากันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ หมู่เพิ่นบ่กินดิบกินดาย กินเนื้อกินไข เติมน้ำมูน้ำยาพี่น้อง ขออนุญาตบาดคำก่อน ย่านมันบาดมือพี่น้อง มันเคยบาดมือ เออ เห็นบ่น้อง บ่ให้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่ พอเป็นกระใส กินเป็นยาได้อพี่น้องเด้อ บ่ให้รณรงค์ให้กินดอก <coughs> โอ้ ซอยจุพี่น้องเฮามื้อนี้ ขออนุญาตบาดคำเด้อ เอา ผู้ใดเป็นหยังล่ะพี่น้อง แจ๋ว อย่างดี พี่น้องเอ้ย คือเก่าครับ สารคามน้ำบ่ต้องเลยพี่น้องเด้อ มันเจ็บท้อง มามื้อนี้เฮาเมนูไส้ ไส้มาแล้วเด้อพี่น้อง ไส้บ่าวแดกมาแล้วเด้อ ไส้ เห็นบ่ไส้ ผมคือติ่งเงียบๆ จ้อกล้องผมตั้งใหม่เด้อพี่น้อง ตั้งแบบ ตั้งเทิงโต๊ะแม่มันก็สิงอๆ แงกๆ เด้อพี่น้องเด้อ อดสาเบิ่งเอา ขอโทษ โอ้ย ขออนุญาต ขอโทษขออภัย มันคันบ่ มันบ่ดี มาพี่น้องมา แจ่วนี่ก็เฮ็ดมาแต่บ้านแต่ซองแล้วล่ะนี่ ไส้พี่น้องเด้อ ไส้ เป็นจั่งใดพี่น้อง มันก็ติ่งได้ติ่งแฮงแท้ เอา ตับก็มามื้อนี้ ผักเฮาก็มี ดอกกระเจียวก็มีพี่น้อง โอ้ จะได้แซ่บๆ มื้อนี้ แจ่วก็แซ่บๆ เอ้า อยากแล้วล่ะ ใส่ละมีดผมอยู่ไสล่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเด้อ หลายมื้อหลายเว็นเนี่ยบ่ได้พบพ้อพี่น้องเอ้ย คิดฮอดตั๊ว เอาจังซี่เลยเด้อพี่น้องเด้อ กินกันโหดๆ กันไปเลย บ่ต้องมาลีลามัน นี่ หั่นจังซี่ให้เห็นเป็นโลด ไส้มาเลยพี่น้อง จุไส้พี่น้อง ตามคำเรียกร้องของเอฟซีเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่าจุไส้เบิ่งแหน่ว่าซั่น โดนแล้วบ่กินจุไส้ แม่นอีหลีพี่น้อง ไส้เพิ่นงามแท้มื้อนี้แหม เอาออกก่อนนะพี่น้องเด้อ โอ้ โอ้ อยากแล้ว กินไปนำ หั่นไปนำพี่น้อง นะ ไส้ สุด สุดพี่น้อง สุด เบิ้ลสอง อื้อหือ แจ่วก็แซ่บ พี่น้อง เห็นบ่ ผักเอามาซื่อพี่น้อง เอา กินไปตามสเต็ปพี่น้อง ตับบัดนี้เฮา มันอาจจะสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัย มื้อนี้ตั้งกล้องกันบ่มีวางตั้ง พี่น้อง โอ้โห ตับก็ไส้ย่อยพี่น้อง พี่น้อง เห็นบ่ หวาน กรอบ นุ่ม หวาน โอ้ มีหลายอย่างพี่น้องเด้อ ไข่หลังก็มี ไข่หลังก็มี มื้อนี้มันจัดให้เต็มระบบเลยมื้อนี้ เก้มันจัดให้เต็มระบบ โอ้ย ระเบียบแบบนะ เก้มันใจดีมื้อนี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย พี่น้อง วันที่ 14 เจอกันนะพี่น้องเด้อ 13 14 นี่แหละ 14 สิวางศิลาฤกษ์เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อผู้ใดอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย มาเล่นบ้านบ่าวแดก มาตกปุงตกปลานะพี่น้อง น้ำยาก็พอได้เติมอยู่เด้อบ้านบ่าวแดกก็ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ อยากซ้อนซดออกนะพี่น้อง เอา ขออนุญาตใส่ซ้อนซดเอาเด้อพี่น้องเนาะ ยังเต็มคาราเบล เต็มปากเต็มคำ โอ้ พี่น้องเอ้ย สิหลายโพดบ่ มันสิกินยากเนาะพี่น้องเนาะ ไส้อ่อนๆ เด้อพี่น้อง ไส้งัวเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วกับแจ่วข้นๆ ขมๆ อำลำ สุดยอด เต็มปากเต็มคำพี่น้อง ห่อตับเบิ่งกันนะบัดนี้ อันนี้ต้องหยำให้แหลกเด้อพี่น้องเด้อ ผ้าขี้ริ้วบ้านเฮานี่ แข้วผมมันห่าง ผมต้องหยำมันแหลก ผมเคย เว้ายามใดก็เว้าสู่คลิปเลยพี่น้อง มันคาแข้ว คาแข้ว คาคอ มันสิเกือบมันมรณภาพ <laughs> มันหยำบ่แหลก แล้วมันคาแข้ว ต้องลึดเลย ต้องลึดเลยพี่น้อง ไข่หลังกับมาส่งประกวดมื้อนี้พี่น้อง เฮาต้องหั่นอันนี้ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ไข่หลังกับส่งเข้ามาประกวดด้วยกันมื้อนี้เฮา ไข่หลังกันแล้วแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเพิ่นก็ว่ามันมีกลิ่น แต่ว่าบ่าวแดกก็ฟังแต่ชื่อเนาะพี่น้องเนาะ แดกได้ทุกอย่างทุกแนวแหละ แซ่บคือเก่า โอ้ โต๊ะก็งับงับพี่น้อง โต๊ะบ่าวแดกไหม คันแทนาพี่น้อง คันบ่ใหญ่ ปีนี้น้ำบ่หลาย คันน้อย ผักหลายเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันบ่ได้เน้น มาเน้นผัก เอ้า กินก่อน ผักแนวนี้มันกินกับป่นกับปูกับปลาดอก ป่นปูป่นปลาพี่น้อง ลวกอัน ลวกข่าอ่อน ดอกกระเจียว ดอกข่าอ่อน ตกลงกันเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวแต่ว่าเจ้าของจะมาเน้นอันกินอัน จุไส้จุหยังให้พี่น้องเบิ่ง ก็เลยบ่เน้นผัก เนื้อก็มีพี่น้อง เพิ่นมื้อนี้ครบวงจรเลย เพิ่นจัดให้เต็มที่เลย เต็มคาราเบลเลย เจ้เพิ่นแหม เนื้อก็งาม เนื้อเพิ่น ใส่ บ่เสีย บ่เสียก็ต้องจัดพี่น้อง ไม่เชื่อก็ต้องจัด ผ้าขี้ริ้ว ห่อทอง กิโลหนึ่ง กินบ่ไปคือเก่าแหละพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็มากินให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า ไส้ นี่ พี่น้อง อ๋อ มันยังอีกทางนี้พี่น้อง โอ้ หลายอย่าง เพิ่นส่งมาประกวดหลายขนาดมื้อนี้พี่น้อง โอ้ย มีดคือบ่เข้าเด้พี่น้อง มีดแนวใดนี่ ถั่วกะมี ผักกะหลาย ไข่หลังก่อน ยำยังแบบนี้จะแนวหยาบๆ เอานี่ละกันหยาบพี่น้องเลย จะแนวหยาบๆ นี่ ปุ่มไปเลย มันคาแข้วพี่น้อง เอา กลืนไปเลย อย่ามันคาแข้ว แดดแหละพี่น้อง บัดเฮา อาจสิบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิบ่เบิด เพราะว่ามันหลาย โลหนึ่ง บางคนก็คอมเมนต์มาว่า บ่าวแดกกินบ่เบิดจักเทื่อพี่น้องเด้อ มันบ่น้อยเด้พี่น้อง มันหลาย มันกินบ่เบิดดอกพี่น้อง คนเดียว เอามาแล้วกินบ่เบิดพะนะ โอ้ คันกินเบิดนี่ก็ โอ้ รู้เรื่องกันเลยพี่น้อง เริ่มอิ่มเลยเห็นบ่เนี่ย <coughs> ตับ ง่วง ตับคำสุดท้ายตัวบัดนี้ จงไว้จะกินมันหวานดี เอา เนี่ยละบัดนี้ พี่น้อง ขอโทษขออภัย มันแซ่บ ไส้เนี่ยแซ่บพี่น้อง บ่าวแดกมันมักกินไส้ขมๆ บ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกว่าจะก้อยก็ได้ บ่เบิดก็ได้ ก้อยไส้ ก้อยไส้ ก้อยไข่หลัง ใส่กันบัดนี้ แซ่บคือเก่า เอาคำสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ บ่เบิดเช่นเคย <coughs> สุดยอดพี่น้องเอ้ย แซ่บมื้อนี้พี่น้อง แซ่บ ซอยจุ๊ไส้ โดนๆ ทีนานทีได้มากิน แซ่บคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ยังขมอำลำเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สิพอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพ พูดจาบ่เหมาะสมอันใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าถิ่มอย่าปา ก็อย่าลาอย่าร้างกันคือเก่าล่ะครับ ฮักกันแพงกันโดนๆ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ คันมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ่าวแดกนำแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดการทำมื้อต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่าวแดกบ่ได้เฮ็ดคลิปมาหลายมื้อก็อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวแดกบ่หนีไปไสดอก ยากกับนี่แหละครับ วัดกับวาพี่น้อง เตรียมงานสงกรานต์นำพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จะพอส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ